สวัสดีครับพบกับมาวันในเซนเซนักรุชชนะนะครับ วันนี้มาพบกับ LINE Ranger หัวนี่หัวผมนะครับเนี่ย สวัสดีครับวันนี้พบกับมาวันในเซนเซนักรุชไปแล้วเออพูดยังไง ใช่พูดเถอะสวัสดีครับพบกับมาวันในเซนเซนักรุชชนะครับวันนี้พบกับ LINE Rangers ซีซั่นสาม อาจมีแสงเงาอะไรสักอย่างนะครับ กล่องสมบัติ รับของขวัญกันเถอะ มันรับทั้งหมดไม่ได้ โอมอรตปาตะเยอปาตะเทเทนะอปาติยาปาตะโทเทเทอปาติเยอปาตะเย โอ้ยตอนนั้นมันยังได้ห้าดาวอยู่เลยทำไมตอนนี้มันได้แค่สามดาว จริงๆเครื่องผมก็อย่างที่บอกไปในคลิป LINE Rangers ที่แล้วนะครับ กิวเลตไหม กิวเรตกิวเรต กิวเรต ต้องเข้าร่วมกิวก่อนถึงจะสามารถใช้ได้อะกิว เขาจะปกป้องเยลโลสโตนซึ่งเป็นพลังงานแห่งจะ เร็วจังวะทั้งที่ยังจะเก็บบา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  เราเรนเจอร์ถึงเวลาที่ร่วมพลังแล้วสร้างแอนแล้วออกดูกันเลยเออถ้าใครอ่านทันก็ ย้อนไปดูด้วยย้อนไปดูด้วยนะครับ สร้างกิวมันใช้ตังเท่า ไปละไปละไม่เอาละ เอ ผมขออนุญาตไม่ให้ดูนะครับว่าผมจะเอาอยู่กิวอะไร ไม่ ผมบอกก็ได้ผมเข้ามาในกิวพิกิตนะครับแต่เขาเลือกแต่คนเก่งๆอ่ะเขาเลือกแต่คนที่มีตัวใหม่ จริงๆผมก็มีตัวใหม่แล้วอ่ะไฮเครื่อง Android อ่ะ ผมเข้าได้ผมผมเข้าได้เอ้ยถ้าผมทันตอนนั้นถ้าผมทันอยู่อัปเดตภาคสามผมคง ได้เล่นไปนะไอ้ได้เข้ากิวพิกิตแล้ว เซ็ง เซ็งเป็ด ต้องไปจัด ลงมือผู้หิวโหย อืม โอเค ไม่จะออกมาทำไม เข้าร่วมไป ยกเลิกแม่ง ไม่เอาละ กิวที่มันเยอะกว่านี้ไหมไอ้ควาย เข้าร่วมไม่ดี แม่ทำไมมันล็อกหมดเลยวะ อันนี้แล้วกัน ไอรอนมูนใครวะ อืมคนไทยด้วย สมัคร เห็นไหมครับเนี่ย เห็นนะครับ อืม ได้เพชรกิวยี่สิบอ่า ชึบ รางวัลประจำวัน เสร็จ เวลาที่เหลืออีกเก้าชั่วโมงจะได้รับใหม่โอ้โห ยี่สิบนาฬิกา สุดยอด อ๋อ เมื่อออกจากกิลด์แล้วไม่สามารถเข้าร่วมกิลด์อื่นได้ภายในหนึ่งวัน และไม่สามารถเข้าร่วมกิลด์เดิมได้ภายในสี่สิบแปดชั่วโมง เข้าก็เข้าวะ ที่นี่สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในกับสมาชิกกิลด์ได้ ต้องแต่ต้องหลีกเลี่ยงคำหยาบคายและพฤติกรรมที่สร้างความเสียหายให้แก่ฝ่ายตรงข้าม Hello เขียนไปแม่งเลย Hello เอา เอาพิมพ์ Hello ไปแม่งให้ Hell ควาย เฮ้ยขอโทษด้วยครับ อ่ะหยาบคายนิดนึง ล็อกอินรางวัลล็อกอิน โอ้ยไปเชิญเพื่อนกันดีกว่า กิล กิลเลตแม่ง อ่านกันเองนะครับผมอ่านขี้เกียจอ่านและอ่านไม่ทัน ผู้พิทักษ์เป็นสิ่งที่มีพลังแข็งแกร่งมากสมาชิกกิลด์ต้องร่วมพลังกัน จึงจะสามารถเอาชนะได้ และต้องทำให้สำเร็จภายในเวลาที่กำหนดด้วยเพราะงั้นรีบกันหน่อย ร่วมกับเพื่อนๆในกิลด์โจมตีผู้พิทักษ์ให้ได้ ภายในเวลาที่กำหนดถ้าปราบผู้พิทักษ์สำเร็จจะได้รับรางวัลมากมายเลยไปลองดูกันไหม ตะลุยเรดเข้าเรดเข้าเรดมา เข้าเรดมา คอนดอร์ โอ้ยกลัว ลงละครสัตว์มหาภัย ละครสัตว์ เชยอัพแร่ไม่ได้เหรอ ไม่ใช่แร่เวลหนึ่งเหรอ ออกแม่งเลย เฮียใครจะไป ใครจะไปรู้วะนะ สนามดักบอล ดัช ทำอะไรกันดี เนี่ยห้าคนได้สี่สิบโอ้โห มัน ไปเชิญเพื่อนกันเลย ไปเชิญเพื่อนกันนะ เอ๊ะ แป๊บนึงนะครับ คอมรวน อืม อืม เข้าไลน์ ทำไมไลน์ทำไมไลน์ฟิตไลน์ฟองไลน์ฟิตมันเต็มกันหมดแล้ว อะไรแกก็อะไรอีก อืม เข้าใจละ เห็นไหมครับเนี่ย แป๊บนึงนะครับ เน็ตเอ้ย เออ เห็นไหมครับเนี่ย แค่นี้ เฮ้ย ได้ หมายเลขมัวแม่งเลย S T L เออ มันมีตั้งแต่ห้าสิบหรือสามสิบ ห้า อ่า หนึ่งคุง สี่ห้าแม่งเลยขี้เกียจละ ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ไรอัน ถ้าผมไปแอดโดนใครที่เป็นผู้ชมมาขอโทษด้วยครับ และผมก็ต้องขอโทษคนที่ แอดไป ไม่รู้ว่าใช่ ไอ ดี ผิดหรือเปล่า ก็ ทำอย่างนั้น ไม่ได้แล้วเต็ม เห็นไหมครับเนี่ย มีทางเดียวแล้วครับต้องปัดใหม่อาจจะเสียเวลานานนิดนึงผมต้องขอโทษด้วยนะครับ อืม เพราะวันที่ผมอัดเล่นตรงคือเล่นเพลินไปหน่อยแล้ว กล้องมันอาจจะเลื่อนไปอะไรยังไงบ้างผมต้องขอโทษด้วย แค่นี้ ไปหา ไอ ดี เพื่อนได้ที่ Channel พี่กิตนะครับ ดูก่อนว่ามันมีพอสไหม นะครับ ก็เราไปหากันเลย ไปที่ Channel กิจทีวี ไปที่กิจทีวี Channel เห็นไหมครับเนี่ยชัดไหม พี่เกดเขาเคยเพิ่ม ไอ ดี เพื่อนให้ด้วย นะครับ อืม ไปที่ playlist กัน ถ้าหา ไอ ดี เพื่อนให้มาที่พี่กิตเลยนะครับ ผมว่าดีนะ เป็นการแนะนำ channel เขาไปด้วย ก็บอกว่าทำไมติดตามเยอะจัง บอกนะครับว่า by มา เอ็ม ดับเบิลยู เอส Channel อืม ผมจะหาอันนี้ อืม อันไหนสักแห่งอะ อันไหนวะ ดูกัน ดูตั้งแต่คลิปแรกเลย อืม ไอ ดี โอเค อะไรที่มี ไอ ดี อะแตกเลย
รอเรือ LINE Rangers นะครับ
ไอ ดี เพื่อน
ในวิดีโอนี้
แจกหนึ่งร้อย ไอ ดีช่วยจำไว้ด้วยนะ
อัป ภูเขาทรายแดงนะครับทรายแดงครับภูเขาทรายแดงเร็วๆนี้ครับตัวแปะตัวเป็นไปไอตัวชมพูยังอยู่นะครับยังเรียกแก๊สกับมันมากนะครับไอชมพูนะครับ ไอตัวชมพูหัวโล้นตอนนี้ใส่หมวกแล้วนะครับต่อไปนะครับ เขาทรายแดงครับทรายตรงนี้ครับมีรอเรือนะครับแต่ว่าไม่ออกเสียงรอเรือนะครับไม่ใช่ภูเขาทรายแดงครับเขียนผิดนะครับเพราะมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นตัวควบกล้ำกรอมหรือว่าสักอย่างไม่แท้นะครับคนนี้ ก็เลยไม่ออกเสียงรอเรือนะครับก็เลยกลายเป็นภูเขาทรายแดง
ได้เรียนความรู้ไปด้วยในตัว
โอเคนะครับ เอ่อสำหรับวันนี้นะผมก็จะมาแจก ไอ ดี นะครับเยอะๆเลยนะครับเพราะว่ามีคนขอเพียบเลยผม ผมไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับจริงๆครับเดี๋ยวผมไปหามาให้เพื่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ add เอานะครับเก่งมั่งไม่เก่งมั่งอย่าว่ากันนะครับใครเคยมาคอมเมนต์ของผมนะผมก็จะ add
จำไว้นะครับ ศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์สามห้า ศูนย์สามห้า อะไรอะระบบทำงานผิดพลาด ทำไมอะ โอ้ย งั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับ อืม ต้องรอตอนบ่ายโมงอะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิป LINE Rangers นะ เออ อย่ามองผิดแต่บ๊ายบายสวัสดีครับ